มาดามแป้งเล่นของใหญ่ดิวเด็กแมนฯ ยูหวังช่วยทีมชาติไทยพาไปฟุตบอลโลก บีจีสถิติเป็นรองบุรีรัมย์เนวินลั่นต้องเป็นแชมป์เลกแรกแบบไร้พ่ายทั้งหมดนี้อยู่ในแป๊บคุยบอลฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องกันไว้ด้วยครับมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้วางแผนพาทัพช้างศึกไปลุยฟุตบอลโลกโดยเฉพาะการเริ่มต้นจากระดับเยาวชนล่าสุดก็ได้มีการติดต่อทาบทามซิวาแม็กเซสกองหน้าดาวรุ่งลูกครึ่งไทยเวลของทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหวังมาช่วยทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกินสิบเจ็ดปีเพื่อทำภารกิจสำคัญในการลุยศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า รอบสุดท้ายที่ประเทศซาอุดิอาระเบียในช่วงปีหน้า สามถึงยี่สิบ เมษายน ตอนนี้ทางผู้บริหารของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ได้มีการประสานงานไปที่นักเตะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เบื้องต้นซิวาแม็กเซสก็ได้ตอบรับพร้อมมาเข้าแคมป์เก็บตัวกับทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยครอบครัวของทางแม็กเซสก็จะมีแผนเดินทางกลับมาประเทศไทยพอดีในช่วงเวลาดังกล่าวปัจจุบันแม็กเซสซิวาอายุ สิบห้า ปีครับเล่นในตำแหน่งกองหน้ากึ่งปีกเป็นลูกครึ่งไทยเวลครับโดยมีคุณแม่เป็นคนจังหวัดนครสวรรค์นะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่น่าจับตามองของวงการฟุตบอลอังกฤษครับหลังจากที่เจ้าตัวย้ายจากม้าขาวอิปสวิชทาวน์ครับมาเซ็นสัญญากับทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ลงเล่นให้กับทัพปีศาจแดงรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปีซึ่งทางแม็กเซสนะครับสวมเสื้อหมายเลขเจ็ดแล้วก็อยู่ในชุดเดียวกันของไคลลูนี่ครับลูกชายหัวแก้วหูแหวนของเวนลูนี่อดีตดาวยิงตำนานของทีมชาติอังกฤษแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับส่วนเรื่องการดำเนินเอกสารต่างๆมาดามแป้งนายกสมาคมเนี่ยก็พร้อมที่จะช่วยเหลือดูแลและก็สนับสนุนทุกอย่างอย่างเต็มที่ครับขาดเหลืออะไรเดี๋ยวแป้งจัดให้เต็มๆเลยนะครับสำหรับศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า รอบสุดท้ายรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีจะมีการจับสลากแบ่งสายวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมศกหน้าครับโดยจะแข่งขันกันที่ประเทศซาอุดิอาระเบียระหว่างวันที่ สามถึงยี่สิบ เมษายนครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยครั้งนี้จะคัดเอา แปด ทีมครับผ่านไปเล่นฟุตบอลเยาวชนโลกนะครับปี สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศกาตาร์ต่อไปอีกด้วยนะครับดีก็เป็นการวางแผนสำหรับการพาเยาวชนไทยไปลุยศึกฟุตบอลโลกอีกครั้งครับหลังจากที่เคยไปเล่นในปีล่าสุดครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซึ่งตอนนั้นก็เป็นทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีนั่นเองครับข้ามไปที่ความพร้อมของศึกฟุตบอลลีโวไทยลีกครับนัดตกค้างบิ๊กเกมค่ำคืนวันนี้ครับ ยี่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดจะเปิดบ้าน บี จี Stadium รับการมาเยือนของปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมจ่าฝูงครับปัจจุบัน บี จี รั้งอันดับสี่ของตารางคะแนนนะครับห้าเกมหลังสุดพวกเขาแพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นคาดว่าเกมนี้โค้ชง้วนสุรชัยจตุรพัทรพงศ์ครับกุนซือชั่วคราวของ บี จี ก็น่าจะขนผู้เล่นที่ดีที่สุดลงสนามนะครับผู้รักษาประตูก็มีสลานนท์อนุอินเป็นมือกาวหมายเลขหนึ่งอยู่แล้วครับขณะที่แนวรับก็มีชินภัทรลีออกครับเป็นตัวหลักครับส่วนตรงกลางก็มีกฤษดากาแมนรวมไปถึงนัสโตโนซึดะครับเป็นตัวบัญชาเกมแล้วก็ควบคุมจังหวะเกมครับขณะที่ตัวรุกครับฝากความหวังไว้ที่เจชนาทิพย์สงกสินมุ้ยธีรศิลป์แดงดาแล้วก็อิกซานฟาดี้ครับด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจ่าฝูงครับยังไม่แพ้ใครเลยในเลกแรกครับซึ่งก่อนเกมคุณเนวินชิดชอบประธานสโมสรก็ได้มีการประกาศว่าจะพาปราสาทสายฟ้าบุกไปเอาชนะเดอะแรบบิทเพื่อคว้าแชมป์ไทยลีกเลกแรกแบบไร้พ่ายครับเกมนี้ทางปราสาทสายฟ้าของออสมานลอสนะครับก็ต้องรอเช็คความฟิตของลูคัสคิสพิมเพรเบเกอร์เลือดแซบบ้านะครับว่าจะพร้อมลงสนามหรือเปล่าขณะที่ตัวหลักคนอื่นๆอยู่กันครบครับผู้รักษาประตูก็มีนิวแอนเทอริเฝ้าเสาครับส่วนแนวรับก็มีเคเดตดูเการวมไปถึงทางคิมินายอกแล้วก็ดีออนคูนะครับเป็นตัวหลักเช่นเดิมส่วนตรงกลางก็มีธีรทรบุญมาทันนะครับจะขับเคลื่อนเกมร่วมกับพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลที่จะ comeback กลับไปเจอทีมเก่าอีกครั้งนะครับส่วนกองหน้าก็ยังคงเป็นสุภชัยใจเด็ดแล้วก็เกียวเม่บิโซลี่ครับโดยสถิติการเจอกันทั้งหมด ยี่สิบแปด นัดในลีกสูงสุดครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมีสถิติที่ดีกว่านะครับเมื่อชนะไป สิบห้า นัดแล้วก็ บี จี ชนะไป แปด นัดนะครับแต่ว่าหากจะนับในช่วง แปด เกมหลังสุดต้องบอกว่า บี จี มีผลงานที่ดีมากๆนะครับเพราะว่าเอาชนะบุรีรัมย์ไปถึง สี่ นัดแล้วก็เสมอ สาม นัดแพ้ไปแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับซึ่ง บี จี ครับผลงานในบ้านฤดูกาลนี้พวกเขาแพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับนั่นก็คือการแพ้แบบสุดช็อกให้กับระยอง เอฟ ซี ครับขณะที่เกมเยือนของปราสาทสายฟ้าก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆครับยังไม่แพ้ให้กับทีมใดครับชนะถึง เจ็ด นัดจาก เก้า นัดแล้วก็มีเสมอไป สอง เกมครับเกมนี้นะครับก็ต้องบอกว่าบัตรเข้าชมเกมแข่งขันเนี่ยหมดลงแล้วนะครับเพราะว่าแฟนบอล บี จี แล้วก็บุรีรัมย์ยูไนเต็ดต่างแห่ไปซื้อบัตรจนสนาม บี จี จะเต็มความจุอย่างแน่นอนครับส่วนใครที่ไปชมสนามไม่ได้นะครับก็ชมการถ่ายสดผ่านทางช่อง True Sport นะครับก็จะมีการถ่ายสดให้แฟนฟุตบอลทางบ้านได้รับชมนะครับก็ต้องมาติดตามกันว่าเกมนี้ทีมไหนจะคว้าชัยครับถ้า บี จี ชนะนะครับก็จะทำให้สถานการณ์ลุ้นแชมป์ในเลกที่สองมีความสนุกเข้มข้นมากยิ่งขึ้นครับแต่ว่าถ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคว้าชัยชนะก็ต้องบอกว่ามันจบแล้วครับนายแล้วก็น่าจะเป็นบุรีรัมย์ที่เดินหน้าคว้าแชมป์แบบม้วนเดียวจบอย่างที่คุณเนวินประกาศไว้ในช่วงต้นฤดูกาลครับนี่ก็เป็นแป๊บคุยบอลที่หยิบยกมาคุยใน อี พี นี้หากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องแป๊บคุยบอลไว้ด้วยครับ